สวัสดีครับผม ตอนนี้นะครับ ก็เวลา สี่ทุ่มครึ่งนะครับผม เดี๋ยวเรามาแอบดู คำหมื่นนอนกันนะครับผม นะครับ เห็นไหมครับทุกคน ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มครึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราแอบดูไกลๆดีกว่านะครับ นอนเอาหัวพาดคันนาเลยนะครับผม นี่เราจะไม่พูดเสียงดังนะครับผม ต้องใช้อิ่มมากนะครับผม ถึงยืนหลับ เราปิดไลท์ได้แป๊บเดียวนะครับ ทิ้งตัวนอนลงเลยนะครับผม ได้ที่นอนดีด้วย เอาคันนาเป็นหมอนนะครับ เอาคันนาเป็นหมอนหนุนหัวนะครับ สงสัย งวดนี้แม่แม่ เอฟ ซี จะถูกหวยแน่เลยนะครับผม เพราะได้เห็นตอนคำหมื่นนอนด้วยนะครับ คำหมื่นนอนหายใจแรงมากเลยนะครับ นานนานมากแล้วที่ผมไม่ ไม่ได้มีโอกาสมาแอบถ่ายแบบนี้ให้ แม่แม่ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ นานมากแล้ว ใน ในการนอนของช้างนี่เขาจะนอนระวังนะครับ ทั้งหางทั้งใบหูและก็จมูก เขาจะระวัง นะครับดูนะครับเห็นหางไหมครับ หางเขาก็จะกระดิกตลอดนะครับ จะปัดไปปัดมานะครับ เขาจะนอนระวัง ตอนนี้ก็ตื่น ตื่นขึ้นมาก็หาของกินต่อเลยนะครับผม ก็คงจะได้เวลาเปลี่ยน เปลี่ยนท่านอนนะครับผม นอน นอนตื่นขึ้นมาก็ ดูครับ ตื่นขึ้นมาก็เคี้ยวเลยนะครับผม ปากก็เคี้ยวเลยนะครับ ตื่นขึ้นมาก็หาของกิน อันนี้คือนอน นอนรอบแรกนะครับ นอนรอบแรกช้างก็จะนอน ประมาณหนึ่งชั่วโมง นะครับ หนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมง ก็ตื่นขึ้นมาก็จะหาของกิน กินเสร็จแล้วก็จะนอนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ดูครับ นี่นะครับผมเป็นการนอนของช้างกลางคืนนะครับ จะนอนน้อยแต่ว่าจะกินมากนะครับ กินเยอะ กินตลอดเวลานะครับ นี่ได้มาเห็นคำหมื่นนอน แล้วก็ เป็นการแอบถ่ายที่ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เพราะว่าเราเหมือนเรามา เหมือนเรามาปลุกคำหมื่นเนาะนะครับ อาจจะนอนไม่เต็มอิ่ม แต่ก็น่ารักดีเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ให้ ให้แม่ เอฟ ซี ได้ชมก็หรือก็เหมือนว่าเรามาปลุกให้เขา ตื่นกินหญ้าก็แล้วกันนะครับ เหมือนเรามาปลุกให้เขากินหญ้านะครับ เขานอนพักผ่อนมีแรงแล้วนะครับ แตกต่างแตกต่างจากตอนที่เราไลฟ์สดมากเลยนะครับ นอนตื่นขึ้นแล้วก็ สดชื่นนะครับ สดชื่นแล้วก็ กินหญ้าต่อกินอาหารต่อนะครับ ใบไม้ยังเหลือเยอะนะครับนี่นะครับ กิ่งไม้ยังเหลือเยอะ กินหมดก็คงจะ นอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นวันนี้ก็เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่หลายๆท่านไม่เคยเห็นนะครับ ผมก็ ถ่ายให้ชมนะครับผม อันนี้เราไม่ได้มาปลุกคำหมื่นแล้วก็ไม่ได้มารบกวนนะครับ ไม่ได้มาปลุกไม่รบกวน อยากให้แม่ เอฟ ซี ได้เห็น กันจะๆนะครับผมใกล้ๆนะครับ นะครับตื่นขึ้นมาก็กินเลยนะครับผม นอนตั้งแต่หัวค่ำมากเลยสี่ทุ่มนะครับผม สี่ทุ่ม ก็หลับแล้ว กินได้ทั้งคืนนะครับกินได้ทั้งคืน ไม่รู้ว่าจะผอมได้ยังไงนะครับ อ้วนแบบนี้กินเก่งด้วยนะครับ นอนหลับตื่นขึ้นมาก็กิน น่ารักมากๆเลยคำหมื่นวันนี้ นะครับ เนี่ยคงจะนอนอีกแล้วครับผมกิน กินหมดนี่นะครับผมกินหมด ด้านล่างนี่คงจะนอนอีกแล้วครับ เป็นว่าวันนี้นะครับผมค่ำคืนนี้นะครับ ได้เห็นกันแล้วนะครับผมทุกคนนะครับคลิปที่ทุกคนอยากเห็นคลิป คำหมื่นนอนที่ทุกคนอยากเห็นนะครับ เราก็ ถ่ายให้ชมนะครับ เวลานอนก็น่ารักมากเลยนะครับ นอนน่ารัก มีหน้านะที่ไม่กล้านอนให้แม่ เอฟ ซี ได้เห็น เพราะว่ากลัวอายหรือเปล่าอายท่านอนนะครับ อายท่านอน ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเราก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวให้คำหมื่น ได้กินหญ้าได้พักผ่อนเต็มที่กันแล้วกันนะครับ ไม่รบกวนนะครับไม่รบกวน ตอนนี้ยังไม่ดึกนะครับตอนนี้ยังไม่ถึงห้าทุ่มเลยนะครับ ก็ ตอนที่ผมมาถ่ายครั้งแรกก็ สี่ทุ่มสามสิบนะครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวผมดูเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เวลา สี่ทุ่ม สี่สิบห้านาทีนะครับผม ก็ยังไม่ดึกแต่คำหมื่นคงจะนอนได้อีกนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ